หน่อยเรื่องของคอนเสิร์ตเนี่ยน้องๆได้รู้กันไปแล้วนะครับว่าเราเจอกันแน่นอนนิชคุณครับสุดท้ายแล้วฝากถึงแฟนๆเมืองไทยนิดนึงนะ
เอาทีละคนนะครับ เอาไหม โอเคงั้นเราเริ่มจากเทคยอนก่อนเลยแล้วกันนะครับ
네! 이렇게 저희들을 반겨주셔서 너무 감사드리고, 저희 2PM 빨리 앨범 컴백해서 여러분들 앞에 빨리 좋은 모습 보여드리면서 약속드리면서 에버여러분들 많이 사랑해주시고 2PM도 많이 사랑해주세요. 감사합니다.
ค่ะขอบคุณที่มาให้การต้อนรับเป็นอย่างดีทุกครั้งเลยนะคะ วันนี้ก็สนุกมากเลยค่ะ ช่วยติดตามอัลบั้มครั้งหน้าด้วย แล้วก็รัก Eversense ให้มากๆด้วยนะคะ
네, 매번 저희가 태국에 올 때마다 이렇게 많이 사랑해주셔서 너무 감사하고, 네, 그 사랑 받은 만큼 여러분에게 더 좋은 모습 보여드릴 수 있도록 노력하겠습니다. 감사합니다.
ขอบคุณที่รัก 2PM มากๆเลยนะคะ พวกผมก็จะทำงานได้ให้อย่างเต็มที่เพื่อจะตอบแทนแฟนคลับทุกๆคนเลย
ครับผมต่อเลยครับ
다음에 빨리 뵐 수 있도록 빨리 돌아오겠습니다. 감사합니다.
ผมจะพยายามให้ครั้งหน้าจะเร็วๆที่สุดจะมาเร็วๆนี้อะค่ะ
ได้เลยนะครับ อุยอนฮะ
네, 진짜 이렇게 많은 분들 와주실 줄 몰랐어요. 그리고 진짜 진심으로 감사드리고, 앞으로 더욱더 열심히 하는 2PM 되겠습니다. 감사합니다.
ขอบคุณที่มานะคะในวันนี้พวกผมจะตั้งใจทำงานเป็นอย่างดี
ครับผมคนสุดท้ายก็ยังสิเดี๋ยวมีนิชคุณปิดท้ายด้วยนะครับเชิญฮะ
네, 저희 2PM이 금방 돌아올 테니까요. 여러분 정말 너무 많이 보고 싶을 거예요. 네.
2PM จะรีบกลับมาเพื่อจะหาแฟนๆคลับทุกคนทุกๆคนเลยนะคะ ติดตามผลงานพวกผมเลยนะคะ
และแน่นอนสุดท้ายนิชคุณปิดท้ายให้เราสักนิดหนึ่งฮะ
ก่อนอื่นขอขอบคุณ Eversense นะครับผมที่ทำให้เราได้มีโอกาสมาเจอกับแฟนๆในวันนี้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยครับที่ออกมารอเราทั้งวันแล้วก็เพื่อมาเจอกันในวันนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ ถ้ารัก 2PM รัก Eversense ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันครั้งหน้าครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับ
ขอบคุณครับ
ผมย้ำอีกทีนะฮะติดตาม 2PM ได้ในส่วนของภาพยนตร์โฆษณานะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเป็นภาพยนตร์โฆษณาตัวล่าสุด Eversense Happy Skin Moist Cologne และขอเสียงกรี๊ดสุดท้ายให้กับ 2PM ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สนุกหรือเปล่า วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับติดตามรายละเอียดได้ที่เฟซ